สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องพยากรณ์ดวงรายเดือน สำหรับคลิปนี้เป็นดวงชะตาของผู้ที่เกิดปีฉลู ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นการพยากรณ์จากดวงปีนักษัตรหรือว่าปีเกิด รวมทั้งหมด สิบสอง นักษัตรด้วยกันครับ ส่วนภาพรวมดวงในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร จะดีหรือร้ายประการใด ไปดูกันเลยครับ ภาพรวมดวงชะตาในเดือนตุลาคม เป็นเดือนที่คุณมีเกณฑ์เคลื่อนที่เดินทางอยู่ตลอดครับ เริ่มกันตั้งแต่ต้นเดือนเลยทีเดียว เรียกว่าชีพจรลงเท้า เดี๋ยวต้องไปโน่นติดต่อนี่สารพัดครับ บทจะมีเรื่องเข้ามาแต่ละทีก็ชอบมาพร้อมๆกัน จนแทบจะแยกร่าง เดือนนี้จึงเป็นเดือนที่วุ่นวายกับเรื่องการเดินทาง เรื่องการติดต่อผู้คน ซึ่งแน่นอนยิ่งมากคนก็มากความครับ ยิ่งมีเรื่องให้ต้องแก้อยู่ตลอด แต่ในความวุ่นวายก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่ครับ เพราะว่าผู้คนจำนวนมากจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องวุ่นวายเพียงอย่างเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโอกาสดีๆ คำแนะนำต่างๆ หรือว่าความช่วยเหลืออุปถัมภ์ หากคุณกำลังประสบปัญหาติดขัดบางอย่างที่แก้ไม่ตก ก็อาจจะมีคนมาช่วยเหลือ มาแนะนำทางออกทางแก้ไขให้กับคุณก็เป็นได้ครับ เพราะฉะนั้นเดือนนี้ก็ต้องออกเดินทางไปพบปะผู้คน ก็ควรไปครับ อย่าปฏิเสธ หรือว่าผัดวันประกันพรุ่ง เพราะอาจจะพลาดสิ่งดีๆก็เป็นได้ครับ และถ้าพูดถึงเรื่องดวงที่ดีและโดดเด่นมากที่สุดในเดือนนี้ คือดวงด้านใด ก็จะมีอยู่เรื่องเดียวครับ นั่นก็คือดวงทางด้านโชคลาภที่จะเกิดขึ้นได้สองรูปแบบด้วยกันครับ คือโชคเรื่องเงินกับเรื่องสิ่งของครับ ที่ดวงโดดเด่นมากทีเดียว มีโอกาสจะได้มาง่ายๆ แบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน ถ้าเป็นโชคเรื่องเงิน ก็จะเป็นด้านการเสี่ยงโชค ถูกรางวัล เดือนนี้จะมีโอกาสได้โชคได้ลาภ บุญหล่นทับ ไม่ทันตั้งตัวครับ แต่จะได้มากได้น้อย ก็อยู่ที่ดวงนะครับ และโชคเรื่องเงินอีกด้าน ก็จะเกิดจากการกระทำของเราเป็นหลักครับ จากกิจการงาน จากการลงทุนลงแรง ซึ่งเดือนนี้ลงทุนอะไรไปไม่สูญเปล่าครับ แต่จะได้กลับมาเป็นกอบเป็นกำ โดยเฉพาะคนทำการค้าที่จากจุดนี้ไป การค้าการขายจะเริ่มกลับมาคึกคัก มีรายได้เพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำ รายได้เพิ่ม กำไรพุ่ง ลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย เงินทองก็เริ่มไหลมาเทมา หมุนเงินคล่อง ทั้งค่าใช้จ่ายส่วนตัว และค่าใช้จ่ายกิจการ ซึ่งช่วงปลายปีก็มีโอกาสฟลุกนะครับ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ จากการค้า จากกิจการ ช่วงนี้เตรียมตัวสต็อกสินค้ากันไว้เนิ่นๆเลยครับ เพราะถึงเวลาเดี๋ยวของจะหมด ของไม่พอขาย จะขาดรายได้ไปเปล่าๆครับ ส่วนคนทำงานประจำ การเงินก็ยังมั่นคงดีครับ ซึ่งปกติก็มักจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองกันอยู่แล้วครับ ถึงแม้รายจ่ายจะมีสูง แต่ว่ารายได้ก็ยังมีเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนครับ ไม่ได้สะดุดหรือว่ามีปัญหาเรื่องเงินติดขัด เว้นเสียแต่ว่าคุณเอาเงินก้อนไปทำอะไร อย่างเอาไปลงทุน เอาไปซื้อของชิ้นใหญ่ ราคาสูง ถ้าไม่ได้แบ่งเงินให้ดีๆ ก็อาจจะมีปัญหาติดขัดตามมาได้ ส่วนเรื่องที่จะได้เงินเพิ่มขึ้น ก็มีอยู่ด้วยกันสองกรณีครับ คือได้เงินจากโบนัสปลายปี อันนี้คุณมีสิทธิ์แน่นอน และก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้มากกว่าปีก่อนด้วยนะครับ จะถือว่าเป็นข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ครับ ส่วนเงินอีกด้านที่จะได้เพิ่ม ก็มีโอกาสจะได้มาจากการปรับตำแหน่ง เลื่อนขั้น ยกย้าย เปลี่ยนหน้าที่ ไปทำตำแหน่งใหม่ๆ บางขณะก็มีโอกาสได้ปรับฐานเงินเดือนเพิ่มขึ้นด้วย ตามความสามารถ ตามความเหมาะสมครับ ซึ่งลักษณะแบบนี้คุณก็มีโอกาสได้เช่นกันครับ และโดยภาพรวมแล้วนับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ต่อเนื่องไปอีกประมาณ สาม เดือนที่เหลือครับ ดวงการเงินจะเป็นในช่วงขาขึ้น มีเงินเพิ่มขึ้นในทุกๆทางครับ เงินทองเริ่มไหลมาเทมา มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ด้วย หรือได้เงินก้อนแบบฟลุกๆ จากการเสี่ยงโชค จากลาภลอย หรือการช่วยเหลืออุปถัมภ์จากบุคคลอื่น ทำให้ฐานะการเงินนับจากเดือนนี้จะดีวันดีคืน เข้าขั้นร่ำรวย มั่นคง มีเงินเหลือเฟือไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะทีเดียวครับ รวมถึงทางด้านหนี้สินด้วยนะครับ ที่มีโอกาสจะทุเลาเบาบางลง จนถึงหมดไปได้ในที่สุด อาจจะมาจากความตั้งใจ จากความขยันทำงาน หาเงิน จากลาภก้อนใหญ่ก็เป็นไปได้ หรือมาจากความช่วยเหลือเกื้อกูล จากบุคคลอื่น ที่คุณนับถือกันมานาน จากผู้หลักผู้ใหญ่ เครือญาติ พี่น้อง คนเหล่านี้จะมาช่วยเหลือเรื่องเงินแก่คุณในไม่ช้านี้ครับ ส่วนเรื่องโชคลาภอีกประเภทที่คุณมีโอกาสจะได้ไม่แพ้กันในระยะนี้ คือการได้โชคเป็นประเภทของชิ้นใหญ่ครับ จากมรดกตกทอด อย่างเช่นบ้าน อาคาร ที่ดิน กิจการ ธุรกิจ หรือแม้แต่รถยนต์ครับ ถ้าใครมีแผนจะออกรถใหม่ในสิ้นปีนี้ โอกาสมาถึงแล้วครับ คุณจะได้สมหวังดังใจ ไม่มีปัญหาติดขัดอะไรให้ต้องกังวลครับ รวมถึงการขายที่ขายทางด้วยนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายเอง หรือว่าเป็นนายหน้า ดวงด้านอสังหาระยะนี้ดีเด่นทีเดียวครับ ถ้าคุณทำเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ คุณจะโชคดี รวยไม่รู้ตัวครับ รับเงินก้อนใหญ่กันแบบงงๆ บางคนบอกว่าประกาศขายที่มานานหลายปี ยังไม่มีคนมาซื้อจะทำอย่างไรดี ก็ต้องบอกว่าของแบบนี้มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยนะครับ ถ้าดวงถึงจังหวะของมันก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันมากครับ ก็มีคนโทรมาขอซื้อเอง แต่ถ้ามันยังไม่ถึงเวลาจะลุ้นเท่าไหร่ ก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะขายได้ แต่ก็มีอีกวิธีหนึ่งครับ ที่อยากจะแนะนำ จะช่วยให้ขายที่ได้ง่ายขึ้น ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะครับ ตามความเชื่อโบราณโบราณแล้ว ที่ดินแต่ละที่ก็มักจะมีผู้ดูแลอยู่ครับ อาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าของเก่าเขา หรือว่าบรรพบุรุษ ถ้าเราจะขายที่โดยไม่บอกไม่กล่าว บางทีก็ขายไม่ค่อยได้นะครับ อย่างน้อยก็ต้องจุดธูปบอก ก็ลองไปทำพิธีดูครับ หาของเซ่นไหว้ จุดธูปบอกกล่าวเจ้าที่ซะ จะได้ขายได้ง่ายขึ้นครับ ถ้าใครจะขายที่ ขายบ้าน หรือว่าอาคาร อสังหาต่างๆ ก็ลองนำไปใช้กันดูครับ ต่อมาเรามาดูดวงทางด้านการงานกันอีกสักหน่อยครับ ช่วงนี้ดวงการงานก็มาถึงจุดเปลี่ยนแปลงเช่นกันครับ ดวงมีโอกาสจะได้เคลื่อนที่ จะย้ายจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่ง หมายความว่าใครที่อยากจะโยกย้ายหน่วยงาน ย้ายสาขา ย้ายแผนก หรือย้ายสถานที่กิจการงานต่างๆ ก็เตรียมตัวกันไว้ให้ดีเลยครับ เพราะดวงเริ่มมาแล้ว คุณจะได้โยกย้ายกันสมใจ ซึ่งลักษณะดวงการงานก็ต้องอธิบายแบบนี้ครับ ว่าจะมีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อะไรที่ทำอยู่เดิม มันจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ หรือเลิกทำสิ่งเดิมๆ แล้วหันไปทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อนครับ ซึ่งก็จะครอบคลุมถึงการเปลี่ยนงานด้วยนะครับ การโยกย้าย เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ การเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ๆ ไปเจอเพื่อนร่วมงานใหม่ อะไรแบบนี้ครับ มันกำลังจะเกิดขึ้น นับจากเดือนนี้ ต่อไปอีกสามเดือนที่เหลือครับ ขอฝากเตือนทิ้งท้ายเรื่องเกณฑ์เสียเงินไว้หน่อยนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่รายรับอย่างเดียวนะครับ เดือนนี้ เรื่องเสียเงินเสียทองก็ยังมีอยู่ ก็ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายให้ดีครับ มันอาจจะมีเหตุกระทันหัน ให้คุณต้องเสียเงินอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทางเครือญาตินะครับ อาจจะมาจากการขอยืมเงิน หรือเมื่อขอให้ช่วยค้ำประกันต่างๆ ซึ่งก็ไม่ได้เสียเงินทันที แต่อนาคตก็ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะเป็นหนี้ร่วมกันได้โดยไม่ตั้งใจ เพราะระยะนี้ดวงยังมีเกณฑ์เสียเงินอยู่ครับ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่ง ก็ต้องหาทางออกเอาตัวรอดกันเฉพาะหน้าครับ ดูกันตามความเหมาะสม ก่อนจะช่วยเหลือใคร หรือว่าโอนเงินให้กับใคร ก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีๆนะครับ จบคำทำนายสำหรับในคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความโชคดี คิดหวังสิ่งใด สมหวัง สมความปรารถนา มีชีวิตสุขสบาย ร่างกายแข็งแรง และหมั่นทำบุญสร้างกุศล ทำแต่ความดี ไม่เบียดเบียนผู้อื่นและสรรพสัตว์ ชะตาชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ